สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหลิวรถไถซิ่งครับ วันนี้มา เปิดฤดูกาลนะครับ ไถ ข้าว จะหว่านข้าวนาปีนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้วันที่ โอ้วันนี้วันที่สิบแปดครับ สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อย ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ดครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะลงวันหมดแล้ว วันนี้มาในรูปแบบรถไถนะครับ เมื่อวันก่อน ในรูปแบบเครื่องเสียง ก็ดูแชมป์เก็บหัว เก็บไอ เก็บมุมไปแล้ว อันนี้ เราจะไถตามหน้างานนะครับหน้างานนี้มัน ตรงกลางนี่จะเป็นหลุม แล้วก็จะพนมเข้า จะพนมเข้าตรงกลางจะเป็นหลุม ดูในโทรศัพท์ก็อาจจะดูยากหน่อย ก็รถเสียอันนะครับเสียอันรถไถซิ่ง นี่ก็ผานของไตรช้างเลยครับ ผานใบยี่สิบสี่ แต่ของแชมป์ใช้ใบยี่สิบสอง บัวสิบเอ็ดของไตรช้างนี่จะเป็นบัวสิบ ระยะห่างของผานเนี่ยจะ ระยะสั้นกว่า กินน้อยกว่า ถ้าพูดตามหน้างานไปแล้วก็จะกินน้อยกว่าเสร็จช้ากว่านิดนึง ถ้าไถใน ในรอบเดียวกันนะ เขาจะกินกินน้อย แต่จะลึก ผ่านมายี่สิบสี่นะครับมันจะลึก โอเคครับมาดู รถไถ เอ่อ คูโบต้าครับเก็บหัวงาน ให้เก็บเก็บมุม นี่ให้เขาเก็บแค่สองนะ จะได้ประหยัดเวลา ในช่วงที่เก็บตรงนี้นะครับก็ต้องใจเย็นหน่อยให้มัน ผานมันลงลึก ถ้ารีบเอ่อเร่งเครื่องเนี่ยมันจะ ผานลงไม่ทันมันจะกินไม่ได้ อ่าอันนี้ เก็บสามรอบครับ วันนี้ก็มาปะทะหลาย หลายคันครับนู่นฟอร์ดอยู่ทางนู่น ของเราแชมป์กับคูโบต้าเข้ามาทำงานด้วยกัน อ่าอันนี้เก็บแค่สองรอบพอ พอไหม เอสวยงามครับ นี่สวยงาม แล้วก็ การไถของเราก็ จะไถ กลับไปคืนนะ ไถร่องเดิมไปคืน ไม่ได้เอา ฝั่งนี้ครับ จะไถร่องกลางไปคืน จะทำให้หญ้าที่พนมปัดเข้ามาเนี่ย มันขาดไปด้วย โอ้ต้นไม้เยอะครับนาแถวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูฟอร์ดกันครับ ฟอร์ดเพลาเดียว ก็เฟี้ยวได้ <laughs> โอ้ งานดันแล้วนี่ ฟอร์ดฐานหกนี่ โอ้ฟันควันขโมงเลย หกหกหนึ่งศูนย์ครับ ประมาณแปดสิบห้าแรงนะ เราเดียว <laughs>